สวัสดีครับเรามาดู คลิปแนะนำการใช้งานเครื่องทดสอบหัวฉีด Common Rail รุ่น SEQ1000 นะครับใช้แรงดันลมในการทดสอบนะครับ เราจะมาดูรูปแล้วก็ ทำความเข้าใจรูปนะครับแต่ละรูปนะครับ จากรูปนี้นะครับก็จะมีช่องต่อด้านซ้ายของรูปของเครื่องนะครับถ้าเราหันหน้าเข้าตัวเครื่องนะครับก็จะมี ตัวช่องต่อเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูรูป เครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นรูป นะครับด้านหน้าเขานะครับด้านข้างก็จะมีช่องต่อหัวฉีด นะครับสองแบบนะครับแบบเปโซกับแบบโซลินอยด์นะครับซึ่งก็ครอบคลุมทุกแบบนะครับที่ใช้ในบ้านเรานะครับ ด้านบนจะเป็นช่องต่อแบบเปโซด้านล่างจะเป็นช่องต่อแบบโซลินอยด์นะครับเครื่อง test ตัวนี้นะครับทดสอบหัวฉีด Common Rail ของ Vigo Champ ได้ นะครับซึ่งตัวแท่นกดถ้าเราใช้แท่นกดธรรมดานะครับกดทดสอบที่ความดันประมาณ400บาร์เนี่ยไม่ออกนะครับ ต้องปรับตั้งความดันไปที่อยู่ที่ประมาณ800บาร์นะครับถึงจะฉีดออก นะครับอันนั้นเป็นข้อจำกัดนะครับของตัว ปั๊มโยกทั่วไปนะครับไม่สามารถทำได้นะครับ นะดู รูปต่อไปนะครับตรงนี้เป็นด้านข้างนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะครับนะก็จะมีเกจวัดความดันตรงนี้ด้านบนนะครับจะเป็นเกจวัดความดันของน้ำมันนะครับ ตั้งแต่0จนถึง 2,500 บาร์นะครับ ด้านบนนี่เป็นเมกะปาสคาลนะครับด้านล่างจะเป็นบาร์นะครับถ้าง่ายๆนะครับ เราก็ ดูตัวดำก็ได้ครับก็เติมศูนย์เข้าไปอีกตัวก็เป็นหน่วยเป็นบาร์นะครับซึ่งจะตรงกับตัวหลังสีแดงด้านหลังเนี่ยครับ ขออภัยนะครับ เห็นไหมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นหน่วยเป็นบาร์นะครับสีแดงนะครับเราดูแล้วแต่ความถนัดนะครับแต่ ผมถนัดที่หน่วยเป็นบาร์นะครับก็จะดูในตัวสีแดงนะครับ ถ้าไม่ถนัด ก็เป็นเมกะปาสคาลก็ได้ก็เติมศูนย์ไปอีกตัวก็เป็นบาร์เช่นกันนะครับ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับนะฮะ แล้วก็จะมีเกจวัดลมตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราดูใกล้ๆนะครับ เกจวัดลมก็บาร์นะครับหน่วยเป็นบาร์เช่นกันนะครับ PSI เป็นปอนด์ด้วยนะครับ นะผมจะถนัดเป็นบาร์ก็จะ บรรยายเป็นบาร์ให้เราเข้าใจนะครับหน่วยเป็นบาร์ก็ได้ถึง10บาร์นะครับ นะฮะปั๊มลมของเราตัวนี้ทำได้อยู่ประมาณแค่7บาร์นะครับทีนี้7บาร์มันจะทำความดันของน้ำมันได้เท่าไหร่ก็เอา250คูณนะครับ ก็7คูณ250นะครับได้ 1,750 บาร์นะครับน้ำมันนะครับทำได้สูงสุดเท่านั้นแต่ว่าการทำงานต่อเนื่องที่ความดันสูงๆเนี่ยเครื่องตัวนี้ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนปั๊มคอมมอนเรลนะครับ ที่สามารถทำความดันสูงๆได้เป็นเวลานานติดต่อกัน นะครับเครื่องตัวนี้จะมีข้อจำกัดนิดนึงแต่ว่า ในส่วนของความดันต่ำสมมุติว่า500บาร์นะครับ 1,000 บาร์เงี้ยไม่มีปัญหานะครับสามารถทำได้ต่อเนื่องนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการใช้งานก็ต้องมีการหยุดพักเครื่องด้วย นะครับอาจจะทดสอบหัวฉีดไปหัวหนึ่ง เสร็จแล้วก็อาจจะพักสักนาทีหนึ่ง2นาทีก็แล้วแต่ นะครับถ้าทดสอบกันติดต่อเนื่องยาวนานนะครับเครื่องตัวนี้อาจจะเสียหายในส่วนของปั๊มนะครับปั๊มความดันสูงนะครับซึ่ง ในขณะที่ปั๊มมานะครับความดันน้ำมันแรงดันน้ำมันสูงนะครับ อุณหภูมิก็สูงขึ้นด้วยนะครับตัวปั๊มเนี่ยแผ่นไดแฟรมก็จะเสียหายนะครับทั้งนี้ก็ควรจะอยู่ในห้องที่อุณหภูมิไม่สูงด้วยนะครับเพื่อ save ตัวอุปกรณ์ นะครับโดยปกติแท่นเช็คคอมมอนเรลเนี่ยก็จะอยู่ในห้องแอร์กันอยู่แล้วนะครับนะไม่ได้ไปตากแดดตากฝนอะไรอยู่ข้างนอกนะฮะตรงนี้ต้องดูด้วยนะครับนะแต่ถ้าไม่มีห้องแอร์ไม่เป็นไรนะก็ใช้พัดลมก็ได้นะครับเป็นตัวระบาย นะครับทำให้เครื่องตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีที่สุดนะครับเป็นอันใช้ได้นะครับนะเพื่อถนอมเครื่องนะครับ นะครับ ถ้าเรามองจากด้านหน้าเข้าไปนะครับด้านขวานะครับก็จะมีช่องต่อ เป็นช่องต่อลมตรงนี้นะครับเรามีหมายเลขให้อยู่แล้วนะครับ ด้านล่างต่อไฟก็ ไม่มีอะไรนะครับตัวหมุนตัวนี้ก็หมุนหลอดตวงนะครับหมุน ให้น้ำมันจากหลอดตวงเนี่ยเทกลับลงไปในถังนะครับตรงนี้นะครับนะฮะ ปุ่มสีดำจะ ตัวบิดสีดำอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะบิดตรงนี้นะครับ ให้หมุนกลับลงไปนะครับระบายเทน้ำมันลงถังนะครับ ปุ่มด้านหน้านะครับก็จะมีปุ่มปรับ กับปรับความดันน้ำมันนะก็คือลมนั่นแหละครับจ่ายลมเข้าไปมากน้อยเท่าไหร่ก็จะทำให้น้ำมันมีความดันสูงขึ้นเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น throttle นะครับปรับแบบละเอียดตรงนี้ก็ เราพยายามปรับแล้วนะครับก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับเราก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักกันนะครับตัวนี้เราไม่ต้องไปยุ่งนะครับใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับตัวนี้เป็นตัวปิดเปิด นะครับสมมติว่ากดลงไปก็จะปิด ดึงก็จะเปิดนะครับเปิดให้ลมเข้ามานะครับถ้าเราไม่เปิดให้ลมเข้ามาเนี่ยเราปรับตรงนี้ไปก็ไม่มีผลอะไรนะครับเครื่องจะไม่ทำงานนะครับนะตัวกล่องยกหัวฉีดทำแต่ว่า ไม่สามารถสร้างแรงดันน้ำมันได้นะครับ โอเคนะครับตรงนี้จะเป็นหลอดตวงนะครับมี ปริมาณการฉีดอันนึงนะครับแล้วก็ไหลกลับอันนึงนะครับตรงนี้นะครับ เกจวัดน้ำมัน เกจวัดลมนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ เราจะมี หมายเลขกำกับให้นะครับ พร้อมคำบรรยายนะครับ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นกล่องควบคุมนะครับนะ จะเป็นกล่องควบคุมก็จะมีปุ่ม start stop ปุ่มเขาปุ่มตัว C นะครับเขานะนับ สมมติว่าตั้งตัว C ไว้500เขาก็ทำการฉีดตั้งแต่ นับเลยครับ500 499 488 ไล่ลงไปจนถึงศูนย์แล้วก็เครื่องก็จะหยุด หัวฉีดก็จะหยุดทำงานนะครับ ส่วนตัว F1 ก็คือโปรแกรมที่ตั้งมาจากโรงงานนะฮะ F1 ก็อาจจะเป็นหัวฉีดเดนโซ่ตั้งเวลาการฉีด ไปที่ W เท่ากับ 500ฮะความถี่ frequency อาจจะอยู่ประมาณ 10 หรือ 7 8 อะไรก็แล้วแต่ นะครับแล้วแต่โปรแกรมที่เขาตั้งมานะครับนะเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการที่จะตั้งโปรแกรมนะครับ เราก็ใช้ปุ่มสีดำตรงนี้นะครับ เป็นการควบคุม control นะครับ control ให้ cursor มันเลื่อนไปแล้วก็เราก็หมุนเอาหาค่าที่ต้องการได้นะครับ ตรงนี้นะครับไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะมี คู่มือการใช้งานให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของวิดีโอการใช้งานนี่ก็มีบอก ไว้อยู่แล้วนะครับ แนะนำไว้นะครับ นะฮะโอเคนะครับ ตรงนี้นี่ก็เป็นภาพรวมๆนะครับของ ตัวเครื่องทดสอบ โอเคนะครับ ในส่วนของเครื่องทดสอบ SEQ 1000 นะครับ นะก็ น่าจะ ทำให้ท่านเข้าใจได้ อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ